วันนี้ผมมาทำประวัติ Ep2 นะครับทุกคน คือวันนี้ผมมีเวลาว่างที่จะทำประวัติเลย ผมก็เลยมาทำก่อน ที่ผมโหลดแอปพวกนี้มาเนี่ย เพราะว่าผมจะทำแอนิเมชันมาครับ ซึ่งเราไปดูกันเลยดีกว่า ซึ่งเข้ามาเนี่ย คือเมื่อตอน EP แรกผมลืมบอกไปนะว่า ตาสีเขียวเนี่ย ตาสีเขียวเนี่ย ตาสีเขียวเนี่ยที่เขาเป็น เพราะอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งทุกคนอาจจะยังสงสัยอยู่นะว่า หูมันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู เรื่องดราม่าครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งสิ่งที่ผมจะบอกก็คือ เขาลืมเติมเลือดที่ปากอีกแล้ว เดี๋ยวแป๊บนะครับทุกคน เนี่ย ผมลืมบอกเรื่องเพื่อนเขาไป เพื่อนเขาก็จะมีชื่อว่า อุ้มนะครับ ซึ่งอยู่โรงเรียนเดียวกันนั่นแหละ ซึ่งก็ได้มีบางคนสร้างความชิบหายให้กับเขาแล้วล่ะครับ เดี๋ยวแป๊บนะทุกคน ผมมีอะไรจะให้ดู นี่ไง เขาบอกว่าให้ช่วยกดติดตามหน่อย เห็นแก่เขาบ้าง ช่วยติดตามเขาหน่อยนะ ก็เห็นแก่เขาบ้างนะครับ ถ้าอย่าลืมก็ แล้วก็ช่วยเห็นแก่ช่องผมบ้างนะครับ ซึ่งผมก็ทำคลิปไปเมื่อตะเกีย ก็ถ้างั้นก็ผมก็ต้อง คือผมก็โชคดีของเพื่อนผมแล้วแหละ จริงๆนะ
เฮ้ย วันนี้โชคดีของเพื่อนผมอีกวันแล้ว วันนี้ผมจะทำประวัติ EP ที่ 2 ของเขานะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ แล้วก็กดไลค์ กด Subscribe มาให้สตอรี่นี้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าวันนี้ผมจะทำ EP 2 อย่าลืมฝากไปดูด้วยนะ ไอ้พวกเก๋งหลาย เฮ้ย วันนี้
ซึ่งถ้าพวกคุณไม่กดติดตามสองช่องนี้ละก็
ออกไปจากบ้านกู ไอ้เด็กเปรต กูมีช้างม้าเตรียมเอาไว้แล้ว มึงมานี่เลย
เดี๋ยวผมจะลดเสียงก่อนนะครับ
Love so strong, makes me feel so weak. Are you
และนี่ก็คือ ช่องที่เขาเลียนแบบมาจากช่องไหน เพื่ออะไรก็ไม่รู้ ซึ่งไอ้นี้เนี่ย ผมก็เคยดูไปแล้ว ที่ตอนไปเที่ยวกับห้างใช่ไหม แต่คือผมจะบอกว่าเมื่อตอนนั้นน่ะ มันเคยมีตัวละครของผมด้วยนะเว้ย ซึ่งมันมีชื่อว่า มาร์ชเมลโล่ และคือมันกำลังจะเพิ่มเข้ามาในเร็วๆ นี้แหละ ซึ่งที่ผมบอก ซึ่งที่คือช่วงนี้มันยังไม่มีไดโนเสาร์เข้ามา เพราะฉะนั้น ผมจะเปิดคลิปนี้ให้ดู แต่อย่าดราม่าก็พอนะ ก็นี่มันเป็นคลิปสั้นๆ ที่โพสต์มา 1 เดือนที่แล้ว ก็จบ ก็จบ ทำไมมันยิ่งกว่าพิลาชีสทูเลยวะ ก็ชิบหายมากับนี่เลย ฟักบอล ซึ่งที่โพสต์นี่คือก็ยังไม่มีอะไรมาก ซึ่งที่ผมบอกไปเมื่อตะกี้ที่แบบว่า ที่ผมเคยบอกไปว่าตอนที่ไปเที่ยวห้างมันจะมีตัวผมอยู่นะเว้ย ก็คือภาพนี้เลย นี่ เห็นไหม สองคน แต่คือสิ่งที่ผมจะบอกก็คือ เขาลืมเติมเลือดที่ปากอีกแล้ว แต่ก่อนช่องเขาเนี่ยจะมีชื่อว่าไอซ์ คือจริงๆ คือผมอยากจะตะโกนออกมาดังๆ เลย นี่กูไปกดอะไรมาเนี่ย อย่าเฮ้ยก็พอ